เชฟโรเลตสีดำดุมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาลิจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเมลี่แสนสวยคนสวยจ้า
เออ มาพร้อมกับอากาศหนาว
เออหรือ
หนาวทิพย์
หนาวหรือเปล่า
หนาวทิพย์
หนาวอีหยังเนี่ย
อ๋อแต่ไอ้ย่างเหมือนเสาโลกมันก็แห้งอยู่เด้
กรมอุตุบอกว่า
เออ
อุณหภูมิจะลดลงเหลือ ยี่สิบ องศา
กรมอุตุปลอม
ใส่เสื้อแขนยาวใส่วะ
บกองข้าวอีกแล้ว โอ้ย เนาะบ้านพี่น้องหนาวกันหรือยังแต่ว่าซุ่มจังหวัดสระแก้วนี่ฮ้อนแห้ง
เออ
<laughs> เมื่อไหร่จะหนาวก็ไม่รู้
ร้อนอกร้อนใจ
ร้อนอกร้อนใจ
เออ
แล้วตอนนี้ก็ร้อนใจมากถ้าเกิดขายรถไม่ได้
เออ
<laughs> มื่อนี้มาพบกันเลยหลุนอีหยังคะ
Chevrolet Colorado นะคะ สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบแปด จ้าแม่นบอก
เอ อ ปีสิบแปดจุดสิบเก้าเลย
เออ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลย
จ้ะผู้ใดกำลังหารถกลับบ้าน เทศกาลปีใหม่ช่วงนี้โควิด
เออ จ้ะ
ทำไมเวลาไปนั่งรถแบบรถประจำทางอย่างเงี้ย
รถสาธารณะ
สุ่มเสี่ยงจังเลย
รู้สึกบ่ปลอดภัย
บ่ปลอดภัยเราต้องรอเวลาอีกไปแหย่ก็คนอื่นอีก
จ้ะ เออ เออ
เออรถก็ติดด้วยเนาะ
แมนได้สินั่งรอรถอีกกลับบ้าน
เออ
สงกรานต์ปีใหม่พี่น้องไปนั่งรอหมอชิดสาบลาบอยู่อุ้ย
จ้ะ จ้ะ มันเคยผ่านมาแล้วจุดนั้นอะมันทรมานใจมากเลยนะ
อยากแวะปั๊มอยากเข้าห้องน้ำ
ก็ต้องรอเขาแวะให้
เออ
จังสิได้แวะ
แมน
ถ้าบ่ปวดขี้อีหลีนะ
เออ นี่ได้อยู่น้ำพีน้ำน้องหิวหมองไหนจอดหมองนั้น
อ่า จุดบางเนียนจำนั้นเลย
อยากนอนหมองไหนจอดหมองนั้นอยากแวะปั๊มใดแวะได้เลยพี่น้องเป็นของเฮา
จ้ะ แล้วก็ แมนแล้วก็เฮ็ดงานเก็บเงินมาพอโตแหละ
เออ
อยากสิสร้างเนื้อสร้างโต
จ้ะ
ให้ไทบ้านเขาฮื้อแน่ว่าเออเฮ็ดงานนี่เฮามีของเป็นชิ้นเป็นอันนะ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
ไม่เป็นหนี้ก็ไม่ได้
ไม่ไม่เป็นหนี้ก็ไม่ได้รถใช้
เออ
มัวแต่นั่งมองมันจะเป็นเจ้าของคันนี้ได้ยังไงเออนะคะแล้วก็ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
เออ ศูนย์บาทไปเลย
จ้าปีนี้ทั้งปีจะถึงมิถุนายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
หนึ่งพันหกร้อยบาทจ้า
โอ้โหโคตรถูก
เออ
นี่จะไปตั้งหลักก่อน
จ้ะ
ปีใหม่เดือนหน้าปีใหม่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็ไปตั้งตั้งหลักอีกห้าเดือน
เออ
ค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เจ็ดพันหกร้อยบาทจ้า
ความคิดที่ดีไหมเออฟังและคิดตามแล้วนำไปใช้
เออ โปรสำหรับแบบวัยรุ่นสร้างโตเลยเออ
แมน มาเบิ่งรถ
มาเบิ่งรถ
จ้ะ
สีดำสวยๆสภาพบ่ล้างคือเก่าพี่น้อง
ฝุ่นเห็นบอกฝุ่นมันเกาะ
ก่อนออกเดี๋ยวล้างให้เคลียร์ให้ผู้ใดว่ามั่นใจก็ไปเบิ่งคลิปที่ปล่อยรถส่งรถ
เคลียร์ให้มา ที่ปล่อยรถเงียบเลย
อันนั้นนะกิฟ
นึกว่ารถป้ายแดง
สวยเออ
แค่ว่าได้ใส่ป้ายแดงมา
อันนี้มันเป็นแค่แบบว่าภาพลวงตา
ใช่เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าคีริ้วห่อทองเออ
เออ ผู้ใดตาถึงนี่
จ้ะ
ได้เลย
ได้เลย
เบิ่งไปน้ำกัน
แมน
จินตนาการไปน้ำกัน
อ่า
ตัวท็อปนะไฟหน้าใสปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้เออ
จ้า อันนี้
ล้อกระทะ
เหตุเหตุเกิดที่ว่ามันเป็นยังไงมันมันมีล้อแม็กเวลอยู่ตรงนู้น
ไอ้ มือเศร้า
เออ
เขาไปรับรถเขาไปซื้อรถมา
ไปซื้อรถมา
คนขับยางแตก
แมน
เขาก็เลยเอายางอะไรมาใส่
เจ้าของคนเก่าคือสิส่งดูแลรถบ่เป็นจังไสฮึ
เออ
ก็เลยปล่อยให้ยางมันแตก
เออ
ก็เลยเอายางสำรองมาใส่ก่อน
เอายางอะไรมาใส่ก่อน
ล้อก็เป็นล้อกระทะอยู่เลย
แต่จริงๆแล้วล้อมันเป็นแบบนั้น
เป็นแบบนั้น
บองงามบองเงา
ไม่งามไม่เงาเออมันเก่าแล้ว
มันเก่า จัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้ฟรีเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี วันไอ
ฟรี
สามศูนย์
ฟรี
สี่แปด
ฟรีจ้า
แล้วก็ยางบางฟรีๆไปเลย
ใช่
มันต้องรอ
ดูคันนู้นเป็นตัวอย่างนะดูแล้วหล่อเลยอันนี้อย่าไปเบิ่งมันเออ
เออ เบิ่งรอล้างเป็นตัวอย่างเออ กุญแจสำรองนะพี่น้อง
จ้ะ
จริงๆกุญแจมันเป็นกุญแจรีโมทนะมันเป็นตัวท็อปกุญแจรีโมทนี่นะจะเป็นกุญแจสำรอง
จ้ะ ก็เดี๋ยวจัดการให้แหละตอนก่อนออกอะ
เออเดี๋ยวเคลียร์ให้อันนี้สภาพรถไม่ได้ล่างพี่น้องชึ่งเดียวติดเลยเลขไมล์สองหมื่นห้าพันกิโลน้อยมากนะคะมีจอ Android ให้มีจอ Android ให้เกียร์ Duramax หก speed นะคะแต่ว่าเจ้าของเดิมก็ใส่หัวเกียร์ไทเทมาเด้อแล้วก็แอร์แบ็กสองลูกผ้าหลังคาใหม่กริบเลยนะไม่มีรอยยันเลยนะ
เออ
ปกติจะมีรอยยันนะ
นี่บอกแม่แรงคู่มือยังอะไรอยู่ครบนะ
เออ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้าปุ่ม central lock เด้อ
จ้ะ
เอออ่ะ
อาร์ตเดิมจากโรงงานนะคะ
จ้ะ
ดูแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้อันนี้เบิ่งพร้อมกันเลยทั้งหนองนายกับหนองเหมย
เออ อันนี้เขาหุงพวงมาลัยมาเด้อ
ใช่
เจ้าของเก่าคือสิมากตัวเลมอน
เบิ่งมีแต่ฝุ่น มีแต่ฝุ่น
ท่อซิ่งนิดนึง
อ่ามีแถวซิ่งด้วย
นิดหน่อย
อ่า
พ่อเป็นกำลังใจ
แอบซิ่งนะแต่ก็ไม่เอากันชนหลังออกเอาไว้เวลาผู้ทงผู้เฒ่าขึ้นรถ
เออ ขั้นออกมันโบพี่น้องเอาไว้ตั้งสิละเชฟมันมีกันชนให้ทุกขั้นเด้อ
ไปสะดวก เออเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ ใช่แล้วก็ liner คันนี้มีให้นะคะพร้อม
เออมีกระบะ liner ให้นะคะสติกเกอร์ขั้นบ่เอาเดี๋ยวเฮาหลอกออกให้เจ้าของเก่าขอติดมา
อ๋อให้หมดเลยเนี่ย มันรก
นนไทยทีม
จ้ะ
สายบรรทุกสายโคราชรถไอ้ตู้ทึบมักติด
ส่งส่งคือสิบเดไปใส่งานหนักดอกรถคันนี้มีเด็กคนวะ
จ้ะ เออมีเด็ก
เออ
จักเด็กใดดอก
จ้ะเด็กไอเด็กหน่อยลูก
นักศึกษา
<laughs> นักศึกษา
เออเด็กสิบห้าสิบหก
อาร์ตเดิมๆนะคะฝั่งนี้ก็เดิม
จ้าไหนเบิ้งแฟนเพจด้วยน้องนัน
จ้าแผ่นเพจอยู่คมชัดเจนซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
จ้า
ไม่มีปัญหาส่วนตรงนี้ไม่มีปัญหาเคลียร์ได้
ใส่ข้อเบรกแบมโบให้ด้วย
รถปีสองปีเอง
จัด จัดส่งรอๆเลย
ใช้งานได้อีกยาวๆ
เอ้ยคันนี้เดิมนะ
ใช่
เออเครื่องเดิมหมดนะไม่เคยทำอะไรมานะคะ
เดิมนิ่ง
เม็ดอาร์ต
อันนี้มันลอกเฉยๆลอก
คาหน้าอยู่ครบเออ สติกเกอร์คาหน้าอยู่ครบนะคะ
มอกอยู่ครบจ้า
เดิมเบิร์ดพี่น้องสวยกริบเลยนะคะฝากระโปรงเดิมฝาขอบเครื่องยังอยู่
อยู่อยู่
ปกติรุ่นนี้เป็นอะไรไม่รู้ฝาขอบเครื่องชอบหายแต่ว่าคันนี้ยังอยู่บ่งบอกถึงความเดิมเลย
อ่า เห็นช่างเขาบอกว่าบางทีเอาไปซ่อมแล้วช่างลืมใส่ให้หรือว่าช่างแอบเอาไปก็ไม่รู้
เออ เออ ลังเทือไอ ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเจ้าของเก่าเขาเปิดเบิ่งอย่างสักอย่างหนึ่งเจ้าของเก่าก็ลืมใส่ให้
อ่า จ้ะ ใช่ แต่อันนี้ยังอยู่ครบ
จ้า
ราคาเท่านี้ได้รถปีใหม่ไม่เอาได้ยังไงสวยขนาดนี้
จ้ะ โคตรคุ้มเลย
อ่า
กับ Chevrolet Colorado นะคะ
จ้ะ
สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า จ้า
จ้า เปิดราคาขายที่
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเลย
ที่สำคัญนะ
เออ
ออกรถก็ห่างสองคนใส่เงินดาวน์เพียงแค่
โปรดีฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวน์หรือว่าศูนย์บาทไปเลย
จ้า
ตะกล่องยามันนี่จังหน่อยเนี่ยเด้อรถขอนี่บ่เออ นะคะ แล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้ะ หนึ่งพันหกร้อยเท่านั้น
ฟังบ่ผิด
หนึ่งพันนะ
หนึ่งพันหกร้อย
หกร้อย
หาเดือนก็เป็นหาพันไม่ถึงหมื่นอ่ะเออนะคะ
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เจ็ดพันหกร้อยบาทเท่านั้นจ้า
เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจาก เอส ซี Motor
จ้ะ
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้
ฟรี ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี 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 ให้ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีค่ะ
และประกันแรงงานขาย
หนึ่งปีเต็ม
W Smart
อีกหนึ่งปีเต็มไปเลย
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
หนึ่งพันบาทจ้า
เท่านั้นยังไม่พอออกรถไปยังสามารถลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
หนึ่งคันไปเลย
จวดนะคะผู้ใดอยากซื้ออยากจองค่ะนี่
เออ
ต้องเฮ็ดจังไสแน่
อย่ารอช้าเห็นคลิปนี้ปุ๊บ
ทำยังไง อ่ะ
ทางเพจ Facebook นะคะลิงก์ไลน์น้องเหมยน้องนัทพร้อมด้วยเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะส่วนช่องทาง
จ้ะ
YouTube ปักหมุดด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมดูนะคะจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดจิ้มลิงก์ไลน์
ครับผม เออ
กด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยนะคะทักไลน์มามันบ่เหล่าใจบ่ท่านใจก็กดโทรมา
จ้ะ จ้า แมน
กิ้งกลางมา
แมน
โทรบ่ติดพิมพ์ไลน์ไว้ก็ได้เดี๋ยวเข้ามาตอบเด้อลังเสืออาจสิบ่ว่างอาจจะติดอัดคลิป
พิมพ์ไล่ไว้ก็ได้ จ้ะ
นะคะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะคะส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราบ่อยๆ
จ้ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok ของเราชื่อช่องว่า
อ้ายเสมจัดหนัก
เสียญาติจัดเต็มนะคะเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ เอฟ ซี แบบนี้แบบนี้ส่งไปให้ฟรีๆถึงบ้านเลยจ้า
จ้า บางคนอาจสงสัยน้องนัทก็เคยสงสัยเหมือนกันไม่ค่อยได้เล่น
ว่า
YouTube
เออจังได
เวลามันต้องกดแสดงเพิ่มเติมต้องไปกดตรงไหนโพสตรงไหน
เออ เออ
เวลามันจะมีรายละเอียดอยู่ในโพสอ่ะเออ
อันนี้ซื้อคลิป
จ้ะเป็นชื่อคลิป
ซื้อคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะติดตามนะตัวแดงๆกดติดตามแล้วก็จะมี
กด subscribe ด้วย เออตาแดงๆอ่ะ จ้ะ
รายละเอียดคลิปตรงนี้
ใช่
จะมีแบบว่าเชฟโรเลตต่างๆกดมันจะมีแสดงเพิ่มเติมตัวเล็กๆกดแสดงเพิ่มเติมเอา
จ้ะ จ้ะ กดแสดงเพิ่มเติมก็จะมีเบอร์โทรน้องเหมยกับน้องนัทอยู่
เออ หรือขั้นบอมั่นใจก็มาเมนไว้ก็ได้ว่าสนใจเออถ้าจะไปตอบคอมเมนต์
จ้ะ เออ จ้ะกสิโทรหา
ว่า เออเดี๋ยวโทรหาแต่อันนี้ไวกว่า
เออ จ้ะ
จิ้มลิง
จิ้มลิงก์จิ้ม
เอาไว้ด้วยได้ปะ
อันนี้ไม่ได้แกล้ง
อะไรนะจิ้มลิง โอเคฝาก เอฟ ซี จิ้มลิงนะคะ
โอเคเชฟโรเลต